วันนี้นะคะ เราจะมากิน เค เอฟ ซี กันค่ะ วันนี้หนูน้ำอยากกิน เค เอฟ ซี ก็เลยมาซื้อที่ อะไรนะย่า
ร้านสลิปไหม
สลิปไหม
นะ ลิปสไตล์อันเนี้ย ร้าน
ช่วยกันบอก
สตาร์เอเวนิว
Star Avenue นะคะ เราจะจอดรถกันก่อนเนาะ
เขาเรียกว่าไดทูอันนี้เรากำลังมาครั้งแรกนะน้องไก่นี่
Drive to ใช่ นี่ น่ารัก
นี้เรากำลังจะมาซื้อครั้งแรกกันนะ
ใช่ค่ะ
ถ่ายยาก ถ่ายยากกันแล้ว สักอย่าง วันนี้เราจะมาซื้อครั้งแรกไม่รู้เขาจะซื้อยังไงกันนะ
ย่ากำลังจอดรถ
เราจะมาได้ถูก ว่าเขาจะซื้ออะไรเนี่ยเดี๋ยวเราจะดูชุดกันก่อนนะ กินอะไรชุด ชุดนี้ โอ้ชุดนี้มันใหญ่เอาชุดเล็กเนาะ
ค่ะชุด
ชุดร้อยห้าสิบเก้าเนาะ
โอเค
ชุดร้อยห้าสิบเก้าโอ้ยชุดนี้เหรอ
ชุดไหน
เอาชุดชุดร้อยห้าสิบเก้าดีกว่ามีเฟรนช์ฟรายเนาะ
โอเค ไปกัน
โอเค ไปกันเลยมีไหนจอด
มานะ
คนขายไปไหนไม่รู้ แล้วเราจะทำยังไงเนี่ย
ค่ะ
อ๋อสวัสดีนะคะ
ค่ะ
เอาชุดร้อยห้าสิบเก้าบาทนะคะ
ไก่ทอดเหรอคะ
ค่ะ
ค่ะเป็นไก่ทอดนะคะ
ไก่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 ทอดที่มันเป็นแบบเผ็ดอะค่ะ
เอาเป็นแบบเผ็ดหรือไม่เผ็ดนะคะ
เป็นแบบแบบเผ็ดค่ะที่
เผ็ด
แบบเผ็ด
มัน ผัดแบบเผ็ดนะคะ
ค่ะแบบเผ็ดทั้งสองชิ้นเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีเฟรนช์ฟรายด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นปลาใหญ่ค่ะโคกใหญ่
อย่าเพิ่งจ่ายยะอย่าเพิ่งจ่าย
อ๋อยังไม่ต้องจ่ายเหรอคะ
อะไรนะคะ
จ่ายจ่ายที่ไหนลูก
อ๋อจ่ายที่หน้าต่างที่สองค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
<laughs> เฉยนะโอเค
เลื่อนรถเลยค่ะ
อะไรนะคะลูก
เลื่อนรถได้เลยค่ะร้อยห้าสิบเก้าบาท
อ๋อเลื่อนเลยนะลูกอ๋อโอเคค่ะ อ่ะต่อไปไปจ่ายไหนต่อลูกเอ้ยื
อ ม
เฉยเหลือเกินเนาะ
ใช่
ต่อไปถึงเวลาเราจะต้องจ่ายเงิน
ไปอีก ไปอีก
จ่ายเงินนี
จุดชำระเงิน
่จุดชำระเงินจะอยู่ตรงนี้นะคะเขาเรียกว่า
ไปอีก
drive thru drive thru drive thru โอเคนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอพนักงาน
เดี๋ยวเราต้องรอพนักงานก่อนนะคะ รอพนักงานก่อนนะคะ เราจะจ่ายเงินนะคะนี่แบงค์พัน <laughs> เราจะมาซื้อ เค เอฟ ซี กันเสร็จแล้วเราก็จะไป วันนี้เรามา จ่ายเงินกันก่อนจุดชำระเงินอยู่ตรงนี้ ค่ะ <laughs> เสร็จแล้วเราจะไป pick up อาหาร pick up อาหาร pick up ไก่ทอด เค เอฟ ซี เนาะ
จุดรับอาหารอยู่ตรงนี้
อย่าอร่อยไหมเนี่ย
จุดรับอาหารอยู่ตรงนี้
ตอนนี้ตอนนี้ก็คือใครจะมาไดทูนะคะ มาถูกแล้วนะคะ ครั้งแรกเราต้องไปไปสั่งอาหารตรงนู้นก่อนใช่ไหมคะมันจะมีให้เราเลือก
อืม
ตอนนี้เรามาจ่ายเงินนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะไปรอรับของอยู่ตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวเราจะดูเปิดดูนะคะว่าไก่มันจะมีมันจะมันจะสวยไหมมันจะอร่อยหรือเปล่า
อือ
เราลอง วันนี้เรารอจ่ายเงินนะคะ จะนานนิดนึง เรียกว่าไดทู
หนู
ค่ะแปดร้อย
เออ
สี่สิบเอ็ดบาทค่ะ อันนี้เป็นคูปองอ่าเฟรนช์ฟรายฟรีนะคะสำหรับใช้ครั้งถัดไปนะคะ
อ่า คูปองอะไรลูก อ๋อ
แล้วก็อันนี้เป็นสติกเกอร์ไดทูค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ
ลูกค้าติดหน้ารถได้เลยค่ะ
โอเคค่ะลูก
อันนี้ใส่กล่องบริจาคเหรอคะ
จ้า
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคนะคะ ตอนนี้เราจะให้น้องเขาอีกยี่สิบนะคะ อันนี้ให้ส่วนตัวนะ เรามีทิปให้น้อง
ไปค่ะอันนี้จัดกล่องบริจาคได้เลยค่ะ
อ่าเอาเลยค่ะลูกเอาล่ะเรามีทิปให้ด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ
อ่าตอนนี้เราเนี่ยเราจะได้ฟรีเฟรนช์ฟรายข้างหน้านะคะหนึ่งใบนะคะ นี่คือสติกเกอร์ สำหรับติดติดในรถของเรา โอเค
ไป
ตอนนี้เราจะต้องเคลื่อนรถแล้วนะคะ เคลื่อนรถพร้อมที่เราจะไปรับของแล้วค่ะ นี่เรามารับของกันก่อนอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เราต้องเข้าคิวกันนะคะ อาหารจะมันอยู่ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเอาอย่างนี้ก่อน เราต้องเก็บ เงิน เงินเงินเงิน money
มันนี่
money we must to keep money first save money cannot save today Okay, now we finish to keep money. Now we wait for chicken McDonald. <laughs> อันนี้เราก็จัดรถรอกันนะคะ รู้สึกมันจะนานเนาะ นี่เราเป็นครั้งแรกนะเนี่ย ตามหลักลูกๆพามาซื้อ วันนี้มาซื้อ พาหลานมาซื้อ หลานเคยมายัง
ไม่เคยค่ะ
เออช่วยเหมือนกัน
อืม
<laughs> ไม่เคยมาเหมือนกัน <laughs> น้องน้ำอยากจะกินใช่ไหม
ค่ะ
น้องน้ำอยากจะกิน ก็เลยจัดไปเนาะ
รอนานมากเลย
ตอนนี้จะรอนานหน่อยนะคะ สงสัยคนกินแทบจะเยอะ
ดูสิ
เราลองไปดูซิว่ารถคันข้างหน้าเขาก็ยังไม่ได้เลย เราก็ยังไม่ได้เหมือนกัน หรือว่าเขาจะเลือกให้ให้มันไก่มันชิ้นเท่ากันด้วยเนี่ย <laughs> ชั่งกิโลชั่งกิโล กว่าเราได้ชิ้นใหญ่
อืม
อันนี้ในระหว่างรอนะคะ ในระหว่างรออาหารโอ้คันข้างหน้าได้แล้วเนาะ ตอนนี้เหลือเรา ข้างหน้าได้ละของเราต่อ ต่อไปคันข้างหน้าเลย น้องถ่ายตอนที่รถออกเขาออกหน่อย อันนี้รถคันนั้นมันเขากำลังจะออกแล้วนะคะหมายเลขสองเก้าเจ็ดไปแล้วโอเคของเราต่อไปเลย ตอนนี้เราต้องจอดจุดนี้แล้วนะคะ นี้เราจะมารอตรงจุดนี้กันตาเรามั่ง เข้าไปกันละตอนนี้เหลือแต่เรา <laughs> เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเราจะได้เห็นรูปร่างอาหาร นี่มาแล้ว สวัสดีค่ะ
ค่ะ
โอ้เยอะแยะเลยนะคะ ขอบคุณนะคะเออ
โอ้น่าก
ค่ะรออิยู่ใน
น
เหอ
ถุงนะคะ
หลอดอยู่ในถุงค่ะนี่นะ
ค่ะ
อ่าขอบคุณค่
คะ เออเหอ
เชิญใหม่นะคะ
ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
อ่า
เดี๋ยวเราไว้นี่ก่อน เดี๋ยวย่างให้
โอเค
โอเคเดี๋ยวนะคะนี่นะคะอ่ะดูกันดูกันดูกันถ่ายกันเอ้ยเป็นไฟ
คือไก่ อู้เฟรนช์ฟราย แล้วก็ชุบ
ส่วนตัวนี้เดี๋ยวเราดูเราต้องดูกันก่อนตัวนี้คือไก่
ไก่ นุ้ยน่ากิน
เอ้
น่ากินมากเลย
ยน่ากินจังเลยพอดีไม่มีใครมาพอดีเราก็เลยถ่ายได้
โอเคค่ะจบการ
เดี๋ยวตอนนี้ตอนนี้ย่าจะถ่ายน้องมึงให้น้องเป็นคนโชว์
จบการ
มาอ่ะ
โอ้ย นี่ค่ะน้ำ
อ่ะนะกันเดี๋ยวลูกน้องลองเปิดเปิดไก่ดูดิ
อาย่าเอาไป ย่าไปเอาน้ำไปด้วย
<laughs>
อันนี้เป็นไฟรายน่ากินมากเลย เปิดไก่เป็นก่อน เยอะมากเลยค่ะตอนนี้ เต็ม ไปหมดแล้วนี่ค่ะ ไก่ เค เอฟ ซีน่ากิ้น
อุ ยไหนลองชิมสิ เราเอามาคน
นักเก็ตไก่
เราเอามาคนละชิ้นดีกว่า มาให้ย่าชิมสิ
อร่อยมาก
หนึ่งชิ้น ต้องกินแบบนางเอก น้องเจอนางเอกให้ดูด้วย <laughs> อืม อร่อยมาก
อร่อย บ๊ายบาย
อืม อืม อร่อยอร่อย โอเคนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
วันนี้ finish เราก็ได้กินตามสิ่งที่เราหวังแล้วนะคะวันนี้อ่าถือไว้เป็นไฟ
แม่
เห็นนะคะ บ๊ายบา
ค่ะ
ย
ไป
เอ้ย